ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะ ผมมีเหรียญของหลวงพ่อเขียน วัดกระทิงมาแนะนำให้รู้จักนะครับ ครับที่เห็นนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนวัดกระทิงนะฮะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2545 นะฮะ ในงานผูกพัทธสีมาวัดคลองน้ำเป็นนะครับ ตำบลพลวงอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ ครับหลวงพ่อเขียนก็ ทุกคนก็รู้จักกันดีนะครับ ท่านเป็นประธานเปิดงาน เขาคิชฌกูฏนะฮะ แต่ณปัจจุบันนี้ท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วนะฮะ ครับสำหรับเหรียญของท่านรุ่นนี้นะฮะก็น่าสนใจนะครับ อันนี้นะฮะอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะฮะ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะต่อไปก็ น่าจะมีราคาขึ้นนะฮะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะฮะเหรียญใหม่แต่ว่า ก็พอจะมีชื่อเสียงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายากเหมือนกันนะฮะ ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบหรือสนใจนะครับ ก็ ติดตามตามแผงพระได้เลยนะครับก็ มีความสวยงามคมชัดนะครับ หลวงพ่อเขียนวัดกระทิงนะฮะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2545 นะฮะ ครับก็โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ